ถามจริงไปคบกับคนอย่างป๊อบโอ๊ตได้ยังไง
วงการบันเทิงอะแม่
อะไร
ไม่เหมือนพี่ป๊อปรู้จักมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะเป็นเหมือนแบบญาติแบบญาติแบบนับไม่ถูกค่ะคนไทยมันจะญาติกว้างๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นญาติแล้วก็พี่โอ๊ตก็รู้จักผ่านแบบพี่ป๊อปพี่พลอยหออีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนแบบเจอพี่โอ๊ตบ่อยคือช่วงตอนโควิดที่เหมือนไปร้องเพลงกับการกุศลนะคะแม่
เป็นญาติเหรอ อืมอืม
ใช้
ที่เธอต้อง acting ตลอดไหม
ใช้เสียงของเราเพื่อให้คนโอนเงินมาทำบุญกับเราอะค่ะ
ใช้เสียงด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เราหาเจอยังว่าเขาโอนเงินมาเพราะ
ให้หยุด
<laughs> ให้หยุดเหรอ
หัวเราะทำไม
ครับครับขอโทษครับ
มันดูจริงใช่ค่ะให้หยุด
ให้หยุดเหรอ ล่าสุดเนี่ยนักข่าวไปถาม
ค่ะ ค่ะ
บอกว่ามีแฟนมาแล้วกี่คนเราสตันสตันทำไม
ไม่สตันตอบลำบากเดี๋ยวมันโป๊ะ
ไม่สตันแล้วแล้วตอบว่าอะไร
อ่ะแม่มีแฟนมาแล้วกี่คน
เรียกว่าผัวดีกว่า
เราไม่รู้จะไปจำกัดความของ relationship คำว่าแฟนได้ไงคนที่เรารู้สึกดีคนที่เราเคยคุยคนที่เราเคยดูหนังคนที่เราเคยกินข้าวคนที่เราเคยคบหลักปี
เดี๋ยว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 ณปัจจุบัน
มันไม่เหมือนกันไง ไม่มีโสด
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โสด
ก็จะถามว่ามีแฟนมาแล้วกี่คนป่วย
อ่ะแม่มีแฟนมาแล้วกี่คน
ไม่ถึงสิบอะฉันว่า
โอ้
ไม่ถึงอะเพราะ
เก้าแหละ
เอาเก้าครึ่งแล้วกันอีกคนนึงไม่เสร็จไอ
โอ๊ยบอกว่ารายการกินข้าวไง
แต่การกินข้าวลูกเวลากินข้าวเราก็
ผู้จัดการไม่เลือกงานนะ
เดี๋ยวก่อนเวลากินข้าวเราก็คุยสัพเพเหระอ่ะพูดกับเพื่อนผู้หญิงนางเป็นคนเดียวนะวันนั้นนางดื่มไวน์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนางก็ส่งคลิปร้องเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวตอนเมา
ค่ะ ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราไม่เปลี่ยน
โอเคอ่ะถ้าเราเอาถ้าถ้าเราต้องแต่งเนื้อใหม่เราจะแต่งว่าอะไร
ตั้งแต่ครั้งนั้น
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอ
ที่เราไม่เปลี่ยน
ชีวิต
ชีวิตดูเปลี่ยนไป
อ๋อเราไม่เปลี่ยนเลยชีวิตเราเปลี่ยนเว้ย
ความเงียบเหงา ความอ้างว้าง แล้วมีแต่ความเงียบเหงา
มีความอ้างว้างมีความรู้สึกว่าขามันจะแยกออกความอ้างว้าง อ้างว้าง ความอ้างว้าง แล้วแล้วส่งมาให้แม่บอกแม่หนูรักแม่นะแล้วร้องจะไปขนาดนั้นเลย
ก็หนูไปเจอแม่ในสิบสองราศีแล้วแม่เลือกที่จะแลกไลน์กับหนูรู้สึกว่าแม่ต้องอยากรู้จักหนูแน่ๆเลยไงหนูก็เลยส่งไป challenge ดูว่าแบบแม่บล็อกหรือยัง
ไม่บล็อกเอ็นดูแต่ถามว่าคนที่เรานับเป็นแฟนเอาความสบายใจที่เราจะนับว่าเขาเป็นแฟนเราด้วยความรู้สึกใดๆก็ตามมีกี่คนแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ หนึ่ง
หนึ่งคนเองเหรอ
ใช่ถ้าแบบ
คือเรารักจริงๆคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้มีไหมแฟน
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ชอบแบบไหนอะทำไมมันหายากนักเหรอเราสวยมากเลยนะเนี่ยต้องมีผู้ชายมาจีบเยอะ
คนชอบหนูที่ภายนอกค่ะ
โอ้โห
พอรู้จักภายในที่หนูเป็นต่างๆเนี่ยค่ะเขาเริ่มตกใจเหมือนแบบมันซื้อของมาแล้วไม่ตรงปกอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรวะที่มันนิสัยไม่ดีของเราแล้วเราคิดว่าผู้ชาย
ไม่หนูว่าความนิสัยไม่ดีของหนูว่ามันไม่ได้บวกลบคูณหารแล้วมันแย่หรอกแต่หนูว่าค่อนข้างเป็นเป็นบ้าหนู hyper หนูสนุกสนานมากหนูแก๊งเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยติดเพื่อนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เข้ามาก็ต้องเป็นคนแบบเข้าใจอยู่ด้วยแล้วแบบชอบตัวเองรู้สึกสบายใจ
ติดเพื่อน ถ้าเราชอบผู้ชายสักคนหนึ่งเราจะเข้าหาเขาไหม
ต้องดูก่อนว่าแบบเขาชอบเราไหมแล้วถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเขาชอบเราเราก็ชอบเขาอะเขาไม่ต้องมาตั้งใจจีบเลยหนูหนูจีบเองได้หนูชวนคุยได้หนูคุยเก่งกว่าคนที่เข้ามาจีบหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องเริ่มมาจากที่แบบหนูชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าชอบถ้าชอบ
ถ้าชอบก็คุย
คุยยังไง
ก็ ก็คุยปกติ
เออสอนหน่อยดิสอนหน่อยดิสอนหน่อยดิเวลาเวลาเราเราจะแบบว่าเราหมายปองคนนี้ไว้อะ
แม่อยู่แถวไหนอะ
แม่แม่ไม่ค่อยคุยไงพาไปห้อง
แม่อยู่แถวไหน
เลยเหรอ
เลย
แม่โอนแม่ไม่ได้คุยเลยแม่โอนอย่างเดียวเลยเออผู้ชายในวงการนี้มาจีบเรามั้งไหมแป๊บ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 เนี่ยอยู่ในวงการ
อ๋อโอเค อ่ะ ก็มีค่ะก็มีบ้าง
ถ้าเราไม่ชอบเราจะปฏิเสธเขายังไงเออ
ไม่ปฏิเสธนอกจากแบบแย่มากจะปฏิเสธถ้าไม่ชอบหนูจะเรียกเปลี่ยนให้กลายเป็นแก๊งเพื่อนให้ได้
สมมุติเขาไม่ไม่สนเลยอะเรื่องแก๊งเพื่อนเขาไม่เอา
ไม่คนที่เข้ามาต้องอยากแบบอยากใกล้ชิดอยากสนุกสนานแบบว่าอยู่ในแก๊งสดใสไปเที่ยวนู่นนี่นั่นกับหนูอยู่แล้วแต่เราก็จะเป็น target เพื่อนไปเลย
อืม มันเก่งนะมันไม่ตอบอะไรกูเลย เก่งมากมันพูดไปไหนไม่รู้มันไม่ตอบเลยอะมีใครที่ฉันรู้จักไหมรอบๆข้างที่ฉันรู้จักว่าแล้วก็มาจีบเธออะไรอย่างเงี้ยมั้ย
ไม่รู้หรอกค่ะแม่
แม่ไม่รู้หรือมันไม่รู้
อะไรนะคะ
แม่ไม่รู้หรือมันไม่รู้
เขาน่าจะยังไม่รู้ค่ะ
ว่า
หนูไม่รู้หนูตอบอะไรไปเลยค่ะ
เอาก็เก่งนะมันเป็นเด็กฉลาดมากเลยกินข้าวดีกว่ารำคาญ
ใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Tea Factory and More นะคะสุขุมวิทสามสิบเอ็ดค่ะดนตรีดนตรี หนูพูดความจริงหมดเลยนะเมื่อกี้
ใช่แต่พูดไม่หมดแค่นั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
รักจริงแค่หนึ่งคือคนในวงการปะ
หนู เด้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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ที่แบบว่าเราเปิดโอกาสให้เขาไปมีแฟนก็ได้หรือเรามีแฟนใหม่ก็ได้ใช่ไหมคนนั้นใช่ไหม
วันนี้อยู่ที่ร้าน
เอาเอาไปทำเรื่องอื่นเฮ้ยสนใจโปรดิวเซอร์ฉันหน่อย
ฮะ